MJF กลับมาแล้ว AEW แม่งโคตรเดือด เดือดแบบไฟลุก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึกใหญ่ของ AEW ครับ ครบรอบ 5 ปี Double or Nothing นะครับ ในปี 2024 ที่ก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่ที่ดีเลยทีเดียวครับ มีหลากหลายเรื่องราวให้เราได้พูดคุยกันรวมถึงเรื่องราวที่บอกว่า AEW เนี่ยไฟลุกเนี่ยไฟลุกจริงครับโหไหม้คนเนี่ยแหละนะแต่เกิดขึ้นในแมตช์ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ จะเห็นนะครับว่า background ข้างหลังเนี่ยจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าเป็นห้องนอนของน้องผมนะวันนี้พอดีน้องป่วยก็เลยมาดูแลน้องสักหน่อยแต่พอดีอ่ะเวลาตรงนี้ก็เรียกว่ามีช่วงเวลาว่างพอดีมานั่งอัดคลิปมาพูดคุยถึงเรื่องราวมวยปล้ำก็เดี๋ยวเราว่ากันนะครับแล้วก็ต้องขอเตือนก่อนเลยก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวกันนะถึงแม้ว่า background จะดูเป็นเด็กน้อยอ่ะใช่ไหมเป็นเด็กน้อยมากๆเลยเนี่ยแต่ว่า โชว์ Double or Nothing นะครับมีทั้งแมตช์มวยปล้ำที่สนุกและมีแมตช์มวยปล้ำที่โคตรดุเดือดเต็มไปด้วยความรุนแรงนะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยถ้าใครไม่ชื่นชอบในเชิงนี้ก็สามารถกดข้ามผ่านไปได้เลยแต่ว่าถ้าหากว่าอยากรับฟังอยากรู้ว่าเรื่องราวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเจอกันนะฮะแน่นอนว่า match card ของ Double or Nothing ก็ถือว่าเป็น match card ที่ดีนะครับ นะจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเราได้คุยช่วงก่อนรายการไปแล้วเนาะว่าโอเคว่ามันมีอะไรยังไงบ้างอะแต่ละแมตช์อะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าในศึกใหญ่เนี้ยนะครับผมก็จะขออนุญาตถ้าเอาแบบโฟกัสหลักเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ3คู่เอกถูกไหม Triple Main Event 3คู่เอกไปเลยนะรวมถึงในส่วนของการที่ MJF เนี่ย comeback กลับมาสุดเซอร์ไพรส์นะซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันแต่ว่าไปแวะตรงนี้ก่อนครับเรื่องราวของแมตช์เปิดรายการอย่าง Will Ospreay นะฮะก็ถือว่ายังเล่าเรื่องเดิมนะ Will Ospreay เนี่ยชิงแชมป์ International ครับกับ Roderick Strong ซึ่งเล่าเรื่องเดิมที่ว่าก็คือเรื่องราวที่ว่า เขาเนี่ยไม่อยากจะใส่ท่า Tiger Driver ที่เป็นท่าหัวลงนะซึ่งเขาเห็นไบรอัน แดเนียลสันน่ะโดนแล้วก็บาดเจ็บหนักอะไรเขาก็ไม่อยากทำอีกต่อไปแล้วแล้วก็ถูกเล่าว่าดอนคาริสเนี่ยก็บอกให้ใส่เลยจะได้ชนะอะไรอย่างนี้สรุปไม่ได้ใส่แล้วก็เกือบโดนโรเดริกสตรองเล่นงานเกือบแพ้เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย Will Ospreay สามารถที่จะใส่ท่า Storm Breaker ได้ก็คือท่าไม้ตายเขานะแล้วก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ International ได้สำเร็จก็เป็นการเปิดรายการอย่างยอดเยี่ยมครับจากฝั่งของ AEW เนาะกับแมตช์ของ Will Ospreay แต่ว่าทีเนี้ยเซอร์ไพรส์ตามมาก็คือเรื่องราวของทางด้าน MJF ที่ออกมาปรากฏตัวนะฮะอย่างเซอร์ไพรส์เพราะว่าเอาจริงเนี่ยถ้าใครได้ และติดตามเพราะว่า Double or Nothing เนี่ยมีขึ้นในช่วงเช้าบ้านเราก็คือประมาณสัก 7 โมงใช่ไหมเริ่มประมาณ 7 โมงคือด้วยความที่โอเควันนี้ผมมาดูน้องอะเนาะก็จะเห็นว่า พอดีเลื่อนฟีดดูเนี่ยก็จะเห็นข่าวว่าเนี่ย ในช่วงต้นรายการของ AEW เนี่ย นะมันจะมี อะไรใหญ่ๆ เกิดขึ้นเป็นโมเมนต์ใหญ่เกิดขึ้นซึ่งผมเอ๊ะ อะไรวะก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะมีอะไรเหรอก็เลยเปิดดูซึ่งโอเคเปิดมาก็ดูแมตช์ Will Ospreay เนี่ยแหละจบก็สนุกดีมันดี แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นวะมันจะมีอะไรวะต้นรายการแล้วก็เป็นอดัมโคเบเบ้ปรากฏตัวออกมา มาโม้สักนิดสักหน่อย อดัมโคบอกว่าเป็นไงบ้างลาสเวกัส ความจริงเนี่ยฉันไม่ควรจะมาที่นี่ด้วยซ้ำนะฉันควรจะไปบำบัดอาการบาดเจ็บ นะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าอดัมโคต้องเจอกับอะไรมาบ้าง ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ อดัมโคแม่งเจ๋งสุดแล้วเว้ยในยุคนี้แล้วก็หยิบหน้ากาก Devil ขึ้นมาแล้วบอกว่า ฉันสัญญาว่าเมื่อเต็มร้อยเมื่อไหร่ The Devil จะกลับมาและเขามีชื่อว่า และระหว่างพูดไปจะได้ยินเสียงแฟนๆมวยปล้ำในสนามเนี่ยก็จะเริ่มเรียกชื่อ MJF ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆก่อนจะมีคลิปปริศนาขึ้นมา ที่เหมือนเดินเข้าไปในบ้านหรูบ้านหนึ่งแล้วก็ มีของต่างๆที่สื่อถึง MJF นั่นแหละนะครับ แล้วก็มาโผล่เป็นภาพนี้ที่เป็นภาพที่โดนฉีกขาดสองข้างก็คือภาพที่ MJF กับอดัมโคเคยเป็นเพื่อนกันเมื่อปีก่อนแล้วก็โดนหักหลังถูกไหมถ้าจำกันได้ในเรื่องใหญ่ปีที่แล้วนะ แล้วเป็น MJF ปรากฏตัวออกมานะครับโอ้โหเรียกว่ามาอย่างสุดเท่มาแบบมาดเข้มนะคือถ้าดูชุดเนี่ยนะครับมันจะนึกไปทางอื่นไม่ได้เลยนอกจากชุดในแบบเดียวกันเสื้อเขาเรียกว่าแจ็คเก็ตเหรอหรือยีนใช่ไหมเสื้อยีน แบบเดียวกับที่ Triple H comeback ใน ช่วง Road to Royal Rumble ปี 2002 ก็คือหายเจ็บกลับมาหลังจากเจ็บไปพักหนึ่งซึ่ง MJF รู้สึกว่าน่าจะเจ็บไปประมาณสัก5 เดือนได้นะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเพราะว่ามันก็เจ็บประมาณปลายปีที่แล้วเนาะแล้วก็หายจากหน้าจอไปนะครับ นะซึ่งขึ้นมาบนเวทีเนี่ยอดัมโคพยายามเฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหเรามันก็พวกเดียวกันเรามันเพื่อนกันมากอดหน่อยซึ่งพอจะกอดอ่ะ MJF ก็จัดการเตะ ไข่เตะพามาก แล้วก็จัดการใส่ brainbuster ก่อนจะหยิบไมค์มาพูดต่อ นะครับ MJF เนี่ยบอกว่าเฮ้ยอดัมโค นะแกทำให้แกอะไรกันฉันทำให้แกเจ็บเบเบ้เหรอหมายถึงเจ็บไข่นะ นะเอาไอ้ขยะที่ออกไปนะ คือฉันไม่เคยให้อะไรบางอย่างกับคนคนหนึ่งก็คือความเชื่อใจแต่ฉันเชื่อใจแก ไอโบรชาโชซึ่งเป็นชื่อเรียกของคู่เขานะ และแม่งจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้ง MJF จะไม่เชื่อใจใครแล้ว นะ แม่งอะคิดว่าจัดการ MJF ได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยแม่งไม่ได้จัดการ MJF แม่งเป็นคนปลุก MJF ที่แท้จริงขึ้นมา จำได้แล้วว่า ความจริงแล้ว MJF นั้นคือใคร นักมวยปล้ำที่แม่งเจ๋งที่สุดในโลกไงล่ะ เพราะว่าฉันชื่อว่า Maxwell Jacob Friedman and I'm better than you and you know it เจ๋งกว่าแล้วพวกมึงก็รู้อยู่แล้วประมาณนี้ นะ มันไม่เหมือนกับอดัมโคหรอกนะแล้วก็ไอ้พวกหลังฉากเพราะว่า MJF เนี่ยไม่ต้องการ New Japan หรือ Vince McMahon มาสร้างชื่อ MJF เพราะว่า MJF สร้าง MJF ขึ้นมาเอง จากนี้ไม่มีตลก ไม่มี kangaroo kick ไม่มี bullshit อะไรทั้งนั้น นะ ทุกอย่างเป็นการขับเคลื่อนสู่การเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำ นะแล้วแน่นอนว่าไม่ใช่การขับเคลื่อนด้วยความรัก แต่เป็นการขับเคลื่อนด้วยความเกลียด เกลียดแล้วก็เกลียด แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นการเล่นคำ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วย love แต่ว่าขับเคลื่อนด้วย hate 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 ง่ายๆก็ triple H นะมีการ reference ถึงนิดหน่อย เขาก็พูดต่อว่า เมื่อฉันถูกขับเคลื่อนด้วยความเกลียดเนี่ย จากนี้ไม่มีใครปลอดภัยอีกต่อไป นะแล้วก็ MJF ก็หยิบหน้ากากขึ้นมา ซึ่งก็เป็นหน้ากาก Devil Mask ที่ทางด้านของอดัมโคเป็นคนเอามานะฮะ เขาบอกว่าหน้ากากเนี่ยเป็นของไอ้พวกขี้ขลาด ไอ้พวกที่ชอบหลบซ่อน แต่จากนี้ MJF จะไม่หลบซ่อนอีกต่อไป ว่า ฉันเองเนี่ยคือสุดยอดนักมวยปล้ำ ไม่มีใครครบเครื่องในกีฬานี้เป็นมากกว่าฉัน และฉันไม่ต้องการหน้ากากเพื่อมาพิสูจน์ว่าไม่มีใครอยู่ในระดับเดียวกับฉัน ไอ้หน้ากากโง่งี่เง่านี้ มันควรลงนรก นะแล้วก็จัดการกระทืบกระทืบ แล้วก็มีทิ้งศอกเหมือน Ric Flair เหมือน Ric Flair แล้วก็โยนหน้ากากทิ้ง นะ แล้วก็บอกว่าฉันเสี่ยงกับตัวเองมาตั้งแต่วันแรก ทุ่มเต็มที่ใน Double or Nothing ซึ่งก็คือย้อนไป 5 ปีที่แล้ว แล้วก็ดูนี่ แล้วก็ให้ตากล้องซูมมาที่ขา ก็ชัดเจน เป็นรอยสักที่ขาของ MJF แล้วเขียนว่า bet on yourself แล้วก็เขียน AEW แล้วก็เป็นรูปชิป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเนี่ยโชว์ Double or Nothing เนี่ยแหละนะครับ ตามนั้น อ่ะแล้วก็ MJF เนี่ยก็บอกว่าเมื่อพูดถึง MJF ใน AEW เรียกฉันว่า Wolf of Wrestling ก็ได้ เพราะว่า MJF จะไม่ย้ายไปที่ไหน นะ ตามนั้นก็เรียกว่าชัดเจนแล้วเรียบร้อย ผมก็เห็นหลายคนถามกันบ่อยเหลือเกินว่า เนี่ยพี่ MJF ไปไหน MJF หายไปไหน นู่นนี่นั่น เขาจะไป WWE ไหมผมว่า จาก promo นี้ถือเป็นการประกาศอย่างชัดเจน ให้มันแจ่มแจ้งว่า เขาจะอยู่กับ AEW ต่อไปนะ คือถึงขั้นไปสักมาแล้วอ่ะ ไปสัก AEW มาแล้วอ่ะ ก็เต็มที่แหละจากนี้ เพราะฉะนั้นก็รอติดตาม MJF ใน AEW ต่อไปได้ ซึ่งผมว่าวันนี้เป็นการสตาร์ทที่ดีนะสำหรับทางด้านของ MJF ในการ comeback กลับมา เดี๋ยวดูกันว่าจากนี้เนื้อเรื่องของ MJF เนี่ยจะเดินไปในทางไหน MJF ที่แท้จริงกลับมาแล้วเนี่ยเขาจะถูกวางแบบไหนบ้างก็รอติดตามกันได้นะครับ นะต่อมาครับอันนี้ก็จะมีพูดถึงแซมแซมเล็กๆน้อยๆนะอย่างแมตช์ Barbed Wire Steel Cage นะที่ผมก็ลงผลไปแล้วในหน้าเพจ ก็คือแมตช์ระหว่าง Adam Copeland หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของ Edge นะครับป้องกันแชมป์ TNT เนี่ยกับทางด้านของ malakai black นะก็เป็นแมตช์ที่เรียกได้ว่าโหเรียกได้ว่า คือผมก็คุยไปแล้วแหละตอนที่มันเลือดมันสาดใช่ไหมในไดนาไมต์เนี่ยเราก็คุยไปแล้วว่าโอ้โหไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบมันดูแบบ มันดูจะไปทาง spooky อ่ะมันดูจะแบบมีผีๆวับๆอะไรเงี้ยมันดูจะเป็น special effect แล้วถ้าปล้ำ barbed wire steel cage เนี่ยนะหรือว่ากรงเหล็กลวดหนามเนี่ยคุณก็ต้องเอาโหดๆมันๆเดือดๆใช่ไหม ซึ่งโอเคแมตช์นี้ไม่มีปัญหาเป็นแบบนั้นอาจจะมีแกงแกวมาโผล่ตอนท้ายนิดหน่อยแต่ผมว่าไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่ก็ถือว่ามาช่วยกันก็แล้วกัน นะฮะ ตามนั้นเพราะว่าระหว่างแมตช์เนี่ยมันก็จะมี House of Black ตอนที่ Adam Copeland เนี่ยโดนถีบตกจากกรงนะซึ่งโอเคฝั่ง AEW คือตกจากกรงมันไม่เกี่ยวนะมันยังไม่ชนะ ประมาณนั้นคือต้องกลับมาจับกดยอมแพ้บนเวทีอัดกันให้เละอะไรแบบนี้ ซึ่งพอออกมาจากกรงปั๊บเนี่ยไอ้พวก House of Black เนี่ยมันก็มาตอนแรกเหมือนทำท่าจะอยู่ข้างโคบข้างพี่โคบนะแต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ยังอยู่ข้าง malakai black เหมือนเดิม แล้วก็รุมกระทืบ แล้วก็คนมาช่วยก็คือแกงแกวแกงแกวโผล่มาจากข้างล่างเวทีมาพ่นเลือดนะแล้วก็จัดการช่วยโคบแลนแล้วอดัมโคบแลนอ่ะตอนแรกที่กำลังโดนรุมมันโดนเอาลวดหนามพันโดนพันเต็มตัวพันหัวอะไรแล้วเรียบร้อยเนี่ย นะถึงจังหวะอีกทีนึงโผล่มาจัดการพุ่ง spear ทั้งที่โดนพันลวดหนามแหละ แล้วก็เอาลวดหนามที่ว่าเนี่ยแกะออกมาแล้วก็รัด malakai black จนสลบไปแล้วก็ทำให้อดัมโคปแลนด์สามารถที่จะคว้าชัยชนะได้ในแมตช์วันนี้และก็ยังคงรักษาแชมป์ TNT ได้สำเร็จก็เรียกว่าได้ทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากทำหลังจากที่ตอนที่อยู่ WWE เนี่ยก็หลายๆอย่างก็ไม่ได้ทำแมตช์โหดๆสุดท้ายก็ไม่ได้โหดอย่างแบบเนี้ยไม่ได้อยู่ในระดับเนี้ย ไม่ใช่แบบแนวแบบเหมือน Edge Mick Foley ว่าง่ายๆ WrestleMania 22อยากได้โหดระดับนั้นก็ไม่ถึงถูกไหมอยากได้แกงแก้วมาโผล่ก็ไม่มีวันนี้อย่าลืมว่าพี่โคบเนี่ยเปิดตัวแบบ The Brood นะฮะ The Brood สมัยก่อนเลยก็คือยุคเก่าเลยแกงแกวคริสเตียน edge เนี่ยที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาได้ทำทุกอย่างที่เขาอยากจะทำในวันนี้แมตช์ที่ดุเดือดแล้วก็มีแกงแกวมาด้วย ตามนั้น ต่อมาครับเราเข้าสู่หนึ่งใน Triple Main Event คู่แรกครับเป็นแมตช์ระหว่าง Mercedes Mone เจอกับ Willow Nightingale นะคู่นี้ก็เรียกได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันต่อจากแมตช์ล่าสุดของโมเน่ที่บาดเจ็บเมื่อปีที่แล้ว นะของแมตช์ของ New Japan เนาะแล้วก็ Mercedes Mone แมตช์นี้ถือเป็นการเดบิวต์แมตช์แรกใน AEW นะครับซึ่งก็ จบลงด้วยการที่โมเน่สามารถที่จะคว้าแชมป์ TBS ได้สำเร็จนะครับคือแน่นอนว่าแมตช์นี้ก็หนักเอาเรื่องอยู่เพราะว่าวิลโลเนี่ยนะเป็นคือจริงมันเป็นแมตช์ dynamic ก็คือตัวใหญ่จะตัวเล็กนะ วิลโลเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งจับโมเน่ฟาดหลายรอบมากแต่โมเน่ก็ใช้ความเร็วเล่นงานเทคนิคนะเรียกว่า tactic อัดขาอะไรแบบนี้ นะซึ่งสุดท้ายเนี่ยจริงๆเนี่ย วิลโลเนี่ยเกือบชนะนะเพราะว่าได้ใส่ Doctor Bomb ก็คือถ้าไม่ตายนะ Gut Wrench Powerbomb ฟาดไปแล้วรอบแรกแต่ว่า สุดท้ายโมเน่ทนได้เพราะกรรมการมัวไปสนใจไปวุ่นวายอยู่กับทางด้านของคริสแตนแลนเดอร์ แล้วก็ทางด้านของอะไรสโต๊กลี่ฮาร์ตเวย์ใช่ไหมข้างเวทีที่เป็นผู้จัดการนะครับ ตามนั้นก็เลยรอบแรกไม่ได้พอจะใส่รอบ2ปั๊บทีนี้โมเน่แก้ได้แล้ว และสุดท้ายทางด้านของโมเน่เนี่ยก็สามารถใส่ท่าไม้ตายได้ก็คือโมเน่ Maker นะครับก็คือเป็นอะไรวะ Gory Bomb ที่จะม้วนม้วนหมุนหมุนก็คือท่าเดิมที่เราเคยวิจารณ์ว่าแบบมันดูเก๊กๆกลางๆไงไม่รู้นะแต่นั่นแหละโอ้ใส่วิลโลตัวใหญ่ได้ก็โอเคอะตามนั้นจับกดนับ3แล้วก็เป็นโมเน่สามารถคว้าแชมป์ TBS ได้สำเร็จในแมตช์แรกของเธอใน AEW ทีเนี้ยหลังจบแมตช์เนี่ยนะหลังจากที่วิลโลพ่ายแพ้ไปเธอถูกคริสแตนแลนเดอร์นะครับเพื่อนของเธอเนี่ยทรยศ นะแล้วก็คริสแตนแลนเดอร์ก็อยู่กับสโต๊กลี่ฮาร์ดเวย์ก็กลายเป็นฝ่ายอาธรรมเต็มตัวจากนี้ นะครับโอเคขณะที่แมตช์ต่อมา คือแมตช์ชิงแชมป์โลกของ AEW แมตช์ระหว่าง Swerve Strickland นะครับเจอกับ Christian Cage แล้วต้องบอกว่าโห Christian Cage เนี่ยมาพร้อมกับลูกสมุนเต็มเวทีนะนิกเวนคิวสวิตแล้วก็มาธาเวนนะ คอยช่วยนู่นนี่นั่น นะครับซึ่งเดี๋ยวดึงเดี๋ยวอะไรบ้างแต่ดีหน่อยว่าพักหนึ่งอะกรรมการก็ดูออก แล้วก็ไล่ออกหมดเลย ก็เหลือแค่ทางด้านสเวิร์ฟเจอกับคริสเตียนเคจเนาะ แต่ก็ไม่วายนะไอ้ฝั่งนิกเวนก็กลับมาใส่คัตเตอร์ข้างล่างเวทีแล้วก็คริสเตียนเคจได้จับ สเวิร์ฟใส่ Killswitch ก็คือท่าไม้ตายอันนี้เกือบเหมือนกัน near fall เลยเกือบชนะอยู่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน นะกับจังหวะที่ว่านี้แต่ว่านั่นแหละครับ สุดท้ายเนี่ยทางด้านของคริสเตียนเคจเนี่ยพลาดจะพุ่ง spear เจอทางด้านของสเวิร์ฟเนี่ยกระโดดเตะ House Call กลางอากาศเลยชิงจังหวะเจ๋งมากจังหวะนี้นะแล้วก็ใส่ Swerve Stomp แล้วก็ใส่ House Call แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งจับกดนับ3ทำให้ทางด้านของ Swerve Strickland สามารถรักษาแชมป์โลกของ AEW ไว้ได้สำเร็จนะในคู่เอกอีกคู่หนึ่งเขาว่ามีคู่เอก3คู่นะโม้เหมือนอะไร WWE ปีที่แล้วเลยอะไรวะ Night of Champion ป่ะใช่ไหม ประมาณนั้นจริงมันคือคู่เอกมันมีคู่เดียวคู่สุดท้ายคือคู่เอก นะซึ่งคู่สุดท้ายบอกเลยว่าแม่งโคตรมันแล้วก็โคตรเดือดเดือดแล้วมันก็ผมบอกเลยว่าแม่งคือแมตช์ที่แม่งโหดมันฮา ฮายังไงคือมันเริ่มจากฮาก่อนนะ <laughs> แล้วมันค่อยๆไล่ เรียกว่าค่อยๆไล่ความรุนแรงของแมตช์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่าการเล่าของทั้งแมตช์เนี่ยโอ้โหมันเล่าออกมาได้อย่างดีนะแล้วก็มันเลยทีเดียวเชียวนะก็คือแมตช์ Anarchy in the Arena ครับทีม The Elite เจอกับทีมของ AEW ที่ประกอบไปด้วย ftr Darby Allin แล้วก็ Bryan Danielson ตอนแรกครับฝั่งของ The Elite เนี่ยเปิดตัวมาแบบครบถ้วนแบบเท่ๆนะแต่ว่าทางด้านของทีม AEW เนี่ยก็มาขัดจังหวะซะก่อน นะก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มที่จะวุ่นวายวุ่นวายกันแล้ว ตั้งแต่เริ่มนะครับแล้วก็ จะมีทางด้านของ Darby Allin ตอนแรกก็จะเปิดเพลง Darby Allin รอบแรกนะแต่ว่าเพื่อเรียก heat เป็นยังไงไอ้ฝั่งแมทธิวแจ็คสันมันก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้มาเปิดเพลงเราดีกว่าเพลงของ The Young Bucks เพลงใหม่ซึ่งแม่ง ไม่เข้าเลยแม่งขัด mood มาก นะตอนแรกนี่แค่แย่งเพลงกันก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ทีเนี้ยหลังจากไอ้แมทธิวโดนอัดเสร็จปั๊บไบรอันเดนิลสันหยิบไมค์มาเลยเปิดเพลงกูนี่ เพลงอะไร Final Countdown โอ้โหตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อโอ้โหแม่งโคตรเหมาะผมบอกเลยแม่งโคตรเหมาะแล้วจังหวะเนี้ยแม่งเท่สุดแล้วก็คือจังหวะที่ดาร์บี้ลินเนี่ยแม่ง Coffin Drop จากข้างบน ชั้น2อ่ะกระโดดลงมาอ่ะทุกคนเลย มันเป็นจังหวะที่เพลงแม่งลงพอดี It's a final countdown โอ้โหแม่งตู้ลงมาโอ้โหแม่งโคตรโคตรแจ๋วเลยแต่ว่าความฮาไม่จบเพราะผมว่าไอ้ที่แม่งยอมจ่ายเนี่ยนะที่ยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ยของ Final Countdown เนี่ยอาจจะเพื่อช็อตนี้ก็ได้เป็นการล้อเลียนเพราะแมทธิวแจ็คสันเนี่ยบอกว่าพอแล้วพอแล้ว ปิดเพลงได้แล้วมันเกินงบแล้วเดี๋ยวต้องจ่ายเขาบอกเขาว่าเท่าไหร่ 200,000 มั้ง ในการเปิดเพลง 200,000 นี่คือ 200,000 ดอลลาร์นะ เพราะเพลง Final Countdown คือเพลงดังมากแล้วก็ลิขสิทธิ์โคตรแพง นะฮะตามนั้นแล้วก็นั่นแหละแมทธิวแจ็คสันบอกพอแล้วแค่นี้แหละเพลงนี้พอแล้วมันแพงลิขสิทธิ์มันแพง แต่ทีเนี้ย อ่ะมันก็ค่อยๆไล่ความดุเดือดมากขึ้นเพราะว่ามันก็จะแยกคู่ไปตีกันข้างนอกเนี่ยโอ้โหข้างนอกสนามบอกเลยว่าดุเดือดระหว่างFour Pillar 2คนก็คือดาร์บี้ อัลลินนะครับเจอกับแจ็คเพอร์รี่โอ้โหมีทั้งในภาพนี่แหละโอ้โหกดน้ำแม่งล่อกันเลยนะแล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีจังหวะที่ทางด้านของแจ็คเพอร์รี่เนี่ยขับรถชน นะซึ่งคือผมมางงว่าสรุปแล้วมันคือดาร์บี้เนี่ยหลบได้ทันหรืออะไรหรือยังไงไม่รู้นะเพราะดาร์บี้คือคนฟื้นก่อนเนี่ย คือคนขับอันเนี้ยมันคือแจ็คเพอร์รี่แน่ๆแต่พอขับชนปั๊บแจ็คเพอร์รี่แม่งน็อกอะน็อกอยู่ในรถอะนะ ประมาณนั้น นะครับตัดเข้ามาในเวทีนะก็จะเป็นการต่อสู้กันของฝั่ง ftr แล้วก็ The Young Bucks แล้วก็จะมี Bryan Danielson แล้วก็โอคาดะมาเสริมทีหลังแต่ว่านั่นแหละมีก่อนหน้าก็คือเนี่ย Young Bucks เนี่ยแม่งโดนจับ Spike Piledriver อัดกับขอบเวทีโอ้โหก็เป็นดอกหนักเหมือนกัน นะฮะตามนั้นก็เกือบๆกันไปแต่ว่าทีเนี้ยฝั่งดาร์บี้เหมือนที่ผมบอกว่าดาร์บี้จะเป็นคนฟื้นกลับมาก่อน นะ ผมก็เลยสงสัยว่าสรุปแล้วไอ้ตอนขับรถมันออกหน้าไหนกันแน่แต่ทีเนี้ย ฟื้นกลับมาเสร็จปั๊บดาร์บี้นะ ฟื้นกลับมาไม่พอแป๊บเดียวตายอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นโดนจับ power bomb อัดกับเก้าอี้โอ้โหแม่งบั๊มหนักๆนะสำหรับฝั่งของดาร์บี้อลิน นะจับ power bomb อัดเก้าอี้เสร็จปั๊บเนี่ยก็จับดาร์บี้เนี่ยนะไปเล่นงานต่อแล้วก็จับไปตรงวางตรงทางเปิดตัวของ The Elite อะของ Young Bucks อะซึ่งเป็นทางเปิดตัวที่มันจะแบบมี เขาเรียกว่าลิฟต์อะมีลิฟต์ลงไปก็คือดึงดาร์บี้ลงไปไว้ไหนก็ไม่รู้อะประมาณนั้น นะครับนะขณะที่ยังบัคอะทีเนี้ยฝั่งของ The Elite ได้เปรียบอยู่นะ ทางด้านของไบรอันเดเนลสันโอ้โหโดนจัดการโทนี่ข่าน driver นะอัดกับชิปที่วางอยู่ นะครับแล้วก็ตามด้วยทางด้านของ นิโคลัสแจ็กสันจัดการ Swanton Bomb นะจาก stage ลงมาลงอัด ทางด้านของแคชใช่ไหมแล้วก็แด็กเนี่ยโดนโอคาดะเนี่ยทิ้งศอก elbow drop อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นโต๊ะรองเหมือนกัน นะก็เริ่มที่จะเข้าทางฝั่งของ The Elite มากขึ้นนะครับทีเนี้ยหลังฉากเหมือนที่บอกว่าคนที่ฟื้นมาคนแรกคือดาร์บี้และคนที่ตามมาคือแจ็คเพอร์รี่ที่เป็นคนขับรถ นะที่ขับชนเมื่อกี้เนี่ย แม่งโผล่มาแล้วแม่งเห็นโทนี่ข่านนั่งอยู่เฮ้ยโทนี่ข่านนี่หว่าลากแม่งมาเลยเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่า เรียกว่าฝั่ง The Elite เนี่ยมันมีสิทธิพิเศษว่าแบบ เป็นเหมือนแบบ ห้ามโดนไล่ออกอะไรเงี้ยเป็นแบบตามเนื้อเรื่องนะ คือแบบเหมือนเป็นแบบมีอำนาจประมาณนั้นอ่ะก็เลยเล่นงานโทนี่ข่านได้อะไรอย่างงี้ไอ้ฝั่งแจ็คเพอร์รี่แม่งเลยลากคอโทนี่ข่านมาแต่หารู้ไหมนะอีกข้างนึงแม่งเสือกมีดาร์บี้อาลินมาพร้อมกับเครื่องพ่นไฟโอ้โห ทีนี้ล่ะวุ่นวายเลยทีเดียว นะ วุ่นวายเลย นะเพราะว่าทางด้านของดาร์บี้เนี่ยแม่งพ่นใส่เลยเพราะว่าแม่งพ่นคือเราเห็นแล้วตั้งแต่ในไดนาไมต์นะว่าแม่งพ่นไฟจริงจังอะไรทีนี้แม่งพ่นใส่แจ็คเพอร์รี่เนี่ยแต่เราเห็นแล้วว่าตัวแจ็คเพอร์รี่นะค่อนข้างเปียกอยู่พอสมควรจะเห็นว่า แต่แม่งก็เผาจริงๆนะไม่ได้เผาปลอมอยู่แล้ว แม่งเผาขาแจ็คเพอร์รี่ ดีว่ายังบัคอ่ะมันเอาไอ้ที่ดับเพลิงอ่ะมาดับเพลิงแต่แจ็คเพอร์รี่มันก็เดินไหม้อยู่พักนึงเลย นะตามนั้นก็ถือว่าช่วยกันมาได้ นะช่วยกันมาได้แล้วก็จริงไอ้ฝั่งยังบัคมันก็ฉีดเครื่องดับเพลิงใส่ไอ้ดาร์บี้เลยจะได้หยุดพ่นไฟนะประมาณนั้น นะครับทีนี้กลับมาสู้ต่อบนเวทีโอ้โหเริ่มจะวุ่นวาย นะฝั่งของยังบัคเช่นเคยก็จะมีอาวุธพิเศษอย่างในภาพนี่คืออะไรเก้าอี้ระเบิดโอ้โหคราวก่อนรู้สึกจะมีรองเท้าระเบิดเนี่ย superkick แล้วมั่งระเบิดอันนี้เป็นเก้าอี้ระเบิดตีเท่าไหร่ มาช่วยโอคาดะ แล้วฝั่งโอคาดะก็มีของเล่นเหมือนกันนะ ก็คือไอ้ ปลอกแขนแต่มี เข็มหมุด จะเห็นว่าไอ้ที่เงินเงินนั่นคือเข็มหมุดนะก็ใส่ Rainmaker ใส่แด็กซ์ฮอลวูด นะครับ นะก่อนที่จะเริ่มวุ่นวายไปกันใหญ่ทีเนี้ย ทางด้านของดาร์บี้อลินโอ้โห เห็นภาพแล้วก็สงสาร นะดาร์บี้เนี่ยคือโดนจับห้อยอยู่ข้างบน ไม่พอนะไอ้ฝั่งยังบัคแม่งเอารองเท้า sneaker ถูกไหมแล้วก็ใส่เข็มหมุดอะแปะไว้เต็มเลย แปะเข็มหมุดไว้ที่รองเท้านะแล้วก็จัดการ superkick ใส่หน้าซึ่งอย่าลืมว่า ดาร์บี้เนี่ยมีปัญหาก็คือจมูกแตกเพราะโดนรถบัสชนที่นิวยอร์กถูกไหม อันนี้เรื่องจริงนะ นะครับไม่ใช่บทนะซึ่งวันนี้จริงอ่ะดาร์บี้อ่ะใส่หน้ากากเหมือนหน้ากากปาแมนโคดี้โรสสมัยก่อนนะเพื่อป้องกัน อาการบาดเจ็บเพิ่มเติมแต่ทีเนี้ยยังบัคแกะออกแล้วก็ superkick ซ้ำเข้าไปโอ้โหทีเนี้ย ไอ้ฝั่งดาร์บี้ลินแม่งน่าสงสารมากแม่งโดนนอนห้อยอยู่ห้อยต่องแต่งอ่ะแล้วก็โดนเตะเข้าให้อีกโอ้โหแม่ง โอ้โหอย่างเละตอนนั้นอ่ะนะครับตามนั้น นะซึ่งไอ้ระหว่างทางเนี่ยนะแฟนๆนะก็จะเริ่มส่งเสียงเนี่ย please help Darby เพราะสงสารมากสภาพดาร์บี้ดูไม่ได้เลย นะก็คือโดนห้อยไปพักใหญ่คือแบบเลือดตกหัวนะแบบมันไม่ดีแน่ๆนะประมาณนั้นแต่มันโหดมากไงมันพยายามจะrepresent ในทำนองนี้ แต่ตอนท้ายเนี่ยดาร์บี้เนี่ยก็แฟนๆตะโกนให้ช่วยใช่ไหมแต่ว่าคนที่มาก็คือไบรอัน แดเนียลสันฟื้น มาสู้แต่ว่าโหไบรอันนี่ก็ถือว่าสู้เต็มที่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ไหวจริงๆ นะเพราะว่าตอนแรกไบรอันโผล่มาจัดการใส่บูไซคุนีแล้วก็เอาเก้าอี้ ขัดที่เข่านะแล้วก็อัดใส่นิกแต่ว่า kick out ได้เพราะโอคาดะมาช่วย แล้วโอคาดะก็เลยจับ ไบรอันใส่ Rainmaker นะครับตามด้วยใส่ EVP Trigger ของยังบัคสองทำให้ตายแล้วนะ นะแล้วก็ไบรอันค่อยๆฟื้นขึ้นมาระหว่างที่แฟนๆกำลังตะโกนว่า please help Darby ถูกไหม สุดท้ายแจ็คเพอร์รี่วิ่งมา knee strike เข่าอัดเข้าใส่ไบรอัน เรียบร้อยจับกดนับ3นะครับกลายเป็นว่าฝั่งของทีม The Elite เป็นฝ่ายชนะและก็ถือว่าเป็นการจบนะคู่นี้ไปได้สำเร็จก็คือเป็นฝั่งของ The Elite ยังคงเรียกว่า มีอำนาจต่อไปในฝั่งใน AEW หลังจากชนะทีม AEW นะครับก็ถือว่า โหเป็นแมตช์ที่เรียกว่าดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันนะแล้วก็โหดมันฮา นะตามนี้โหสุดยอดจริงสำหรับคู่เอกนะ มามัน จริงก็ถือว่าเป็นสเกลที่ผมว่าเราคาดหวังได้แหละกับ Anarchy in the Arena แมตช์แบบนี้นะก็ต้องออกมาแนวนี้แหละ นะแล้วก็ขณะที่แมตช์อื่นๆก็ถูกเล่ามาได้ดีเหมือนกันแต่เดี๋ยวแบบเต็มเนี่ยเดี๋ยวเรารอกันอีกทีนึงเพราะว่าผมเองก็ยังดู ไม่ครบเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องดูเหมือนที่บอกนะว่าต้องดูน้องด้วยวันนี้ตอนเช้านะ ไอ้ที่ดูครบก็คือที่เล่านั่นแหละ นะก็ตามนี้เพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วนะครับคิดเห็นอย่างไรนะกับเรื่องราวนี้สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อนะครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ